ใบซำสาครับผมพี่น้อง กกซำสาใหญ่ เอาไปเฮ็ดปุ๋ยครับผม ปุ๋ยชีวภาพครับ ปรับปรุงดิน สันยอดเด้ครับ ใบซำสาเถอะครับ ใบซำสาที่มันย่อยแล้วครับผม เอาไปใส่เหง้าป่ายางหรือไฮ่นาก็ได้ครับผม เอาไปปรับปรุงดิน หม่องใดดินบ่ดีครับผม นี่แหละ เอิ้นไส้เดือนดีคือหยังนี่ครับผม มันเน่ามา ดีเด้ครับผม ใบซำสา ปรับปรุงดินสุดยอดเด้ครับ เอาไปใส่ไฮ่นาบ่
ใส่ไฮ่นาก็ได้ ใส่ต้นยางก็ใส่
ใส่ต้นยางก็ใส่ เอาไปถิ่มในไฮ่โลด
เทไว้นำ เทไว้นำเหง้ายางเลย แล้วก็เทไว้นำไฮ่นา
แม่น
แล้วเทไว้ติ
ถ้าเดี๋ยวมันก็ย่อย
เด้นี่
แม่น มีแต่ไส้เดือนแล้วเต็มเลยบัดนี้ สุดยอดเด้ครับพี่น้อง ทดลองเบิ่งเด้อครับ